มาเรียนรู้เรื่องยานพาหนะทางบกและการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย
เรือลอยไป รถยนต์แล่นมา เครื่องบินเหินเวหารถไฟวิ่งตามราง หากเราต้องเดินทาง หรือว่าจะท่องเที่ยว เดินทางเดียวเดียวท่องเที่ยวสะดวกสบาย ยานพาหนะเลือกใช้ให้เหมาะสม เดินทางตามนิยมรถเรือเครื่องบิน รถเอ๋ยรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน เดินทางทั่วถิ่นต้องใช้พาหนะ เรือลอยไป รถยนต์แล่นมา เครื่องบินเหินเวหารถไฟวิ่งตามราง หากเราต้องเดินทาง หรือว่าจะท่องเที่ยว เดินทางเดียวเดียวท่องเที่ยวสะดวกสบาย ยานพาหนะเลือกใช้ให้เหมาะสม เดินทางตามนิยมรถเรือเครื่องบิน รถเอ๋ยรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน เดินทางทั่วถิ่นต้องใช้พาหนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูทัศน์และ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมิ้วใน
ในช่อง ครูทัศน์ Channel อีกแล้วค่ะ
แล้ว
โอ้โห วันนี้มาด้วยเพลงเกี่ยวกับพาหนะนะคะ เด็กๆรู้จักกันหรือยังนะว่าพาหนะนี่มันมีได้หลายอย่างหลายเส้นทางเลยนะคะสำหรับวันนี้เราจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะครูมิ้ว
สำหรับวันนี้นะคะจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องยานพาหนะทางบกนะคะ แล้วก็การใช้ถนนแล้วก็การเคารพ กฎจราจรหรือว่าไฟจราจรนั่นเองค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้ว สภาพแวดล้อมพื้นฐานของพวกเราก็จะเดินทางกันด้วยทางบกเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปชมคลิปพร้อมๆคุณครูเลยลูกว่าการเดินทางที่ใช้ยานพาหนะทางบกมีอะไรบ้าง แล้วการระมัดระวังตัวเองเรื่องความปลอดภัยเราต้องระมัดระวังกันยังไง คุณครูมีคลิปให้เด็กๆมาชมด้วยค่ะ ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
น การคมนาคมทางบกกันค่ะ ซึ่งการคมนาคมทางบกก็คือการเดินทาง บนท้องถนนโดยรถชนิดต่างๆ เราไปดูยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางบกกันเลยดีกว่าค่ะ รถยนต์ประเภทต่างๆ เช่น รถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ รถบัส หรือรถเมล์ รถบรรทุก รถตุ๊กตุ๊ก รถสองแถว รถจักรยานยนต์ หรือที่เราเรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ยังมีรถจักรยานด้วยนะคะ แล้วก็มีรถไฟ ซึ่งรถไฟที่เรารู้จักก็มีอยู่สามประเภท คือรถไฟธรรมดา รถไฟฟ้า และรถไฟใต้ดิน ยานพาหนะต่างๆเหล่านี้คือยานพาหนะที่เราใช้เดินทางทางบกนะคะ
เด็กๆรู้ไหมคะ การจะเดินทางได้อย่างปลอดภัยนั้น อันดับแรกเด็กๆต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามกฎจราจรซะก่อน เด็กๆถึงจะเดินทางด้วยความปลอดภัย กฎจราจรมีอะไรบ้าง และเด็กๆต้องทำยังไงถึงจะเดินทางได้อย่างปลอดภัย เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับสัญลักษณ์ของการจราจรก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ สัญลักษณ์ของการจราจรที่เราพบกันบ่อยก็คือ ไฟจราจรนั่นเอง หรือที่เด็กๆเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไฟเขียวไฟแดง แต่ส่วนใหญ่แล้วไฟจราจรจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกัน คือ หนึ่ง ไฟแดง หมายถึงให้รถหยุด สอง ไฟเหลือง หมายถึงให้รถเตรียมหยุด สาม ไฟเขียว หมายถึงให้รถเตรียมออกตัวไปได้ เด็กๆเห็นไหมคะว่าไฟสามสีนี้มีความหมายที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาทวนอีกครั้งนะคะ ไฟจราจรสีแดง หมายถึงให้รถหยุด ไฟจราจรสีเหลือง หมายถึงให้รถเตรียมหยุด และไฟจราจรสีเขียว หมายถึงให้รถเตรียมออกตัวได้นะคะ และสัญลักษณ์ตัวถัดไปก็คือ สัญลักษณ์การข้ามถนน เด็กๆจะข้ามถนนให้ปลอดภัยได้อย่างไร เด็กๆต้องดูตามป้ายสัญลักษณ์นะคะ ป้ายนี้จะอยู่บริเวณที่มีทางม้าลาย เด็กๆสังเกตนะคะ การข้ามถนนที่ปลอดภัยเด็กๆจะต้องข้ามตรงทางม้าลายนะคะ และดูป้ายสัญลักษณ์การข้ามถนนด้วย และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมดูไฟจราจรด้วยนะคะ เด็กๆต้องข้ามถนนตอนไฟจราจรบอกให้รถหยุดก็คือไฟแดงนั่นเอง และการปฏิบัติตามกฎจราจรที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ การคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่โดยสารโดยรถยนต์ และสวมหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัย ทุกครั้งที่เด็กๆขึ้นมอเตอร์ไซค์หรือขี่มอเตอร์ไซค์กับผู้ปกครองนะคะ และก่อนจากไปในวันนี้ คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามกฎจราจรมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆร้องตามคุณครู แล้วพร้อมสนุกไปด้วยกันนะคะ Are you ready? Yes, yes, yes. Are you ready? Yes, yes, yes. Let's sing a song. เด็กๆจะข้ามถนนให้เดินไปตรงทางม้าลาย มองดูทั้งขวาและซ้ายไม่มีรถมาค่อยข้ามไป เป็นไฟแดงแล้วจึงค่อยข้ามถ้าเป็นไฟเขียวหยุดรอไว้ ถ้าจะให้ดีต้องมีผู้ใหญ่ข้ามด้วยกัน เด็กๆจะข้ามถนนให้เดินไปตรงทางม้าลาย มองดูทั้งขวาและซ้ายไม่มีรถมาค่อยข้ามไป เป็นไฟแดงแล้วจึงค่อยข้ามถ้าเป็นไฟเขียวหยุดรอไว้ ถ้าจะให้ดีต้องมีผู้ใหญ่ข้ามด้วยกัน จึงจะปลอดภัย เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงข้ามถนนนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกร้องและทบทวนการปฏิบัติตามกฎจราจรของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมทำใบงาน และให้ผู้ปกครองถ่ายรูปภาพหรือวิดีโอส่งเข้ามาในไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้การเรียนรู้เรื่องคมนาคมได้จบลงแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไร เด็กๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
มาเรียนรู้คำศัพท์สำหรับหนูหนู
เริ่มกับคำแรกนะครับ airplane นะครับ airplane ก็คือเครื่องบินนะครับคำนี้เราจะเรียกสั้นๆว่า plane เฉยๆก็ได้นะครับ ต่อมารถไฟนะครับ ออกเสียงว่า train นะครับ train แปลว่ารถไฟคำต่อมา car นะครับ car คือรถยนต์นะครับคำต่อมานะครับ hot air balloon นะครับ hot air balloon ก็คือบอลลูนลอยฟ้าของเรานั่นเองคำว่า balloon นะครับ ถ้าพูดเฉพาะคำว่า balloon เฉยๆ จะหมายถึงลูกโป่งนะครับ ถ้าเฉพาะเจาะจงจะบอกว่าเป็นบอลลูนที่ใช้ในการเดินทางหรือเป็นยานพาหนะ เราจะเรียกว่า hot air balloon นะครับคำต่อมานะครับ ตุกตุกนะครับ ก็คือเรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับ สามล้อเครื่องบ้านเรานี่เอง คำต่อมา van นะครับ van ก็คือรถตู้ truck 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 ก็คือรถกระบะนะครับ หรือเราจะเรียกว่า pick up truck ก็ได้นะครับ bicycle นะครับก็คือจักรยาน bicycle หรือจะเรียกสั้นๆว่า bike ก็ได้นะครับ motorcycle นะครับก็คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้นะครับ เรียกว่า motorbike นะครับ ก็มีความหมายเช่นเดียวกันนะครับ จะใช้ motorcycle หรือว่า motorbike ก็ได้นะครับ ต่อมาคำว่า boat นะครับ boat boat จะแปลว่าเรือลำเล็กนะครับ bus นะครับ bus ก็คือรถโดยสารประจำทาง อย่างที่เห็นในรูปจะเป็นรถโดยสารสำหรับรับส่งนักเรียนนะครับ ซึ่งต่างประเทศจะใช้รถบัสสีเหลืองคาดดำนะครับ บ้านเราก็เห็นบางโรงเรียนนะครับที่ดังๆหน่อยก็จะมีรถบัสรับส่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่มีนะครับ เพราะผู้ปกครองจะไปส่งกันเองคำต่อมานะครับ ferry ferry นะครับก็คือเรือโดยสารข้ามฟากนั่นเองนะครับ เราจะพบเวลาเราเดินทางไปเที่ยวเกาะต่างๆนะครับ สามารถที่จะทั้งขนคนแล้วก็ขนพวกรถต่างๆ ข้ามฟากไปเที่ยวเกาะกันได้นะครับคำต่อมานะครับ helicopter helicopter บ้านเราก็จะเรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับว่า helicopter นะครับ ต่อมา lorry นะครับ lorry ก็คือรถบรรทุกคำว่า lorry นะครับ จะใช้ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ส่วนที่อเมริกานะครับ เขาจะใช้คำว่า tractor trailer นะครับ tractor trailer คำต่อมานะครับ rocket rocket ก็คือยานอวกาศนั่นเองนะครับ scooter scooter นะครับ บ้านเราก็เรียกทับศัพท์ไปเลยว่า scooter นะครับ ซึ่งก็หมายถึงรถถีบของเด็กๆนะครับ หรือว่าจะหมายถึงมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ ก็เรียกว่า scooter เหมือนกันนะครับ ต่อมาคำว่า ship ship นะครับ ship จะแปลว่าเรือลำใหญ่นะครับ ซึ่งจะมีความหมายแปลว่าเรือเหมือนกันกับคำว่า boat นะครับ แต่คำว่า ship นะครับ จะแปลว่าเรือลำใหญ่ ส่วน boat จะแปลว่าเรือลำเล็กนะครับ Sky train นะครับ Sky train ก็คือรถไฟลอยฟ้านั่นเองนะครับ ในกรุงเทพของเราก็มี บี ที เอส นะครับ ต่อมาคำว่า subway นะครับ subway จะแปลว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ หรือจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้นะครับคำว่า underground train underground train นะครับ คำต่อมานะครับ taxi taxi ก็คือรถแท็กซี่นั่นเองนะครับ ต่อมาคำว่า tractor tractor ก็คือรถไถนะครับ มาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับน้องๆ airplane เครื่องบิน train รถไฟ car รถยนต์ hot air balloon ก็คือบอลลูนโดยสารนะครับ ตุกตุกก็คือรถตุกตุกของเรานี่เอง van รถตู้ truck รถกระบะ bicycle รถจักรยาน motorcycle รถมอเตอร์ไซค์ boat เรือลำเล็ก bus รถโดยสาร ferry เรือขนส่งข้ามฟาก helicopter ก็คือเฮลิคอปเตอร์นะครับ lorry หรือว่า tractor trailer นะครับ ก็คือรถบรรทุก rocket ยานอวกาศ scooter ก็คือสกูตเตอร์นะครับ ship เรือลำใหญ่ skytrain รถไฟลอยฟ้า subway รถไฟใต้ดิน taxi ก็คือรถแท็กซี่นะครับ tractor ก็คือรถไถ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย